ดินเป็นช่างปั้นหม้อที่เก่งกาจแต่เขากลับไม่เคยพอใจในผลงานของตัวเองเลย เขาใฝ่ฝันที่จะปั้นเหยือกทองคำที่สวยงามที่สุดในโลก วันหนึ่งมีพ่อค้าเดินทางผ่านมา และได้ยินเรื่องราวของดิน พ่อค้าจึงนำทองคำแท่งหนึ่งมามอบให้ดิน และบอกว่านี่คือโอกาสของคุณที่จะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก ดินดีใจมาก เขาเริ่มลงมือปั้นเหยือกทองคำอย่างตั้งใจ เขาใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก แต่เมื่อเหยือกทองคำเสร็จสมบูรณ์ ดินกลับรู้สึกผิดหวัง เหยือกทองคำนั้นสวยงามก็จริง แต่กลับไม่มีชีวิตชีวา ดินจึงเข้าใจว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอก แต่อยู่ที่ความรักและความตั้งใจที่ใส่ลงไปในผลงาน ดินจึงนำทองคำที่เหลือไปมอบให้พ่อค้า และกลับมาปั้นหม้อดินตามเดิม แต่ครั้งนี้เขาปั้นด้วยความรักและความสุข และผลงานของเขาก็สวยงามกว่าที่เคยเป็นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอก แต่อยู่ที่ความรักและความตั้งใจที่เราใส่ลงไปในสิ่งที่เราทำ นอกจากนี้ยังสอนให้เรารู้จักพอใจในสิ่งที่เรามี และมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ